สวัสดีครับ ผมเอกจาก AutoRoute ครับ วันนี้ติดกันไปอีกคันแล้วนะ วันนี้คันที่ 4 แล้วมั้งเนี่ยเนาะโอเค ติดไปเรียบร้อยครับ กับกันขโมย All New Super Two Way นะครับรีโมทรุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้มีหน้าจอแจ้งเตือนนะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ไกลๆนะครับ ตัวนี้รับสัญญาณได้ค่อนข้างไกลด้วยนะ ประมาณ 400 เมตรในทางโล่งนะครับ ก็ยังสามารถรับรู้สถานะของตัวรถได้นะ แจ้งเตือนมาที่รีโมท เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าการใช้งานทำงานยังไง ในชุดนะครับรีโมทของเรานะครับ two way มีแบบหน้าจอแบบนี้ให้ 1 อัน แล้วก็ไม่มีหน้าจอแบบนี้ให้อีก 1 อันนะครับ ก็จะมี 2 อันแบบนี้นะฮะ คันนี้ก็เป็นรถที่มียอดหาย ตอนนี้เรียกว่าอันดับหนึ่งเลยแล้วกันเนาะ หายกันบ่อยมากนะครับ แล้วก็เข้ามาติดกันที่ร้าน ถือว่าเป็น อันดับต้นๆเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูลูกค้ากันหน่อยนะครับมาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ลูกค้าที่คุณอันนี้คุณเนทเพิ่งออกมา วันนี้เลย
ใช่
ออกรถปุ๊บรถมาส่งปุ๊บรีบติดต่อมาทางร้านเลย ขอเบอร์มาปุ๊บได้มาปุ๊บขอคิวทันทีขี่มาเลยเนาะประมาณไม่ชั่วโมงหนึ่งก็ขี่มาถึงร้านแล้วเนาะ
ดูเลขไมล์ได้เลย
ดูเลขไมล์ได้เลยใช่ไหมเดี๋ยวค่อยไปดูทีละ <laughs> ยังไม่ทันได้ป้ายรถเพิ่งมา ถามว่าทำไมต้องรีบขนาดนี้แฟนบอกว่าพรุ่งนี้ก็ได้ไม่เราจะติดวันนี้แล้วใช่ไหม วันนี้ดีกว่า จะได้นอนหลับสบายนะอยู่ที่คอนโดนะจอดไว้ไม่ต้องกังวลนะครับ ตัวนี้เราเป็นสายไฟแบบปลั๊กเสียบตรงรุ่นนะครับ ตรงนี้ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวรถจะหมดประกันนะครับ ติดแล้วไม่มีผลกระทบกับตัวรถนะครับ แล้วก็ที่สำคัญกล่องควบคุม ตัวนี้เป็นแบบไร้รอยต่อกันน้ำ100%นะครับขับขี่ลุยน้ำลุยฝน ตัวนี้กล่องไม่พังไม่เสียหายนะเดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานกัน วิธีการใช้นะครับ การขโมยมีล็อก2แบบ ล็อกแบบมีเสียง แล้วก็ล็อกแบบเงียบ เรากดครั้งแรกก่อนเป็นนี้ สังเกตไหม เรากดปุ๊บเนี่ยตัวรีโมทดังปิ๊ดด้วยนะ และที่สำคัญที่รถเองก็ มีเสียงร้องด้วยปิ๊ดหนึ่งขึ้นมาเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเราขี้เกียจดูที่หน้าจอเราใช้ฟังเสียงเอาเนี่ย ที่ตัวรถเรากดปุ๊บเนี่ยกดล็อกแล้วเสียงตัวลำโพงที่รถมันดังด้วยเนี่ย แสดงว่าตอนนี้เรากำลังล็อกแบบมีเสียงอยู่นะครับ หรือถ้าเรา ต้องการดูให้แน่ใจนะมาดูที่รีโมทกันนิดนึง หน้าจอบอกสถานะอะไรกันบ้างนะครับ ก็ตัวนี้ฮะ มีรูปกุญแจปิดขึ้นมาก็คือล็อกแล้ว นะครับ แล้วก็เป็นรูปที่เป็นลำโพงนะครับลำโพงตัวนี้ไม่มีขีดอะไรขีดคั่นไว้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็แสดงว่าเราล็อกแบบมีเสียงนั่นเองนะครับ เราล็อกแบบมีเสียง โดนรถจะร้องแบบนี้ รถร้องด้วยนะ แล้วก็มาเตือนที่รีโมท ไม่เตือนธรรมดา มีเสียงแล้วก็งืดงืดสั่นด้วย สั่นด้วยนะ สั่นสู้มือดีใช้ได้เลยทีเดียว รถ ร้องแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันขึ้นเป็นสีเขียวไม่ต้องกดอะไรนะ ที่รีโมทไม่ต้องกดอะไรเลยนะครับ คนโดนรถปึ้งเดียว มันร้องเตือนก่อนแบบนี้นะ เมื่อกี้เราล็อกแบบมีเสียงใช่ไหมโดนรถร้อง บางทีบางครั้งบางคราวเราต้องไปจอดแบบ เหมือนให้มัน เงียบๆหน่อยไม่รบกวนคนอื่นนะเดี๋ยวผมลองคลายล็อกดูก่อน เสียงคลายล็อกนะครับเป็นแบบนี้มันเป็นปี๊บๆนะเราลองกดล็อกใหม่เป็นแบบนี้ เห็นไหม ถ้ากดล็อกแล้วตัวรถร้องเท่ากับล็อกมีเสียง
ใช่
อย่างที่ผมบอกไปจอดโรงพยาบาลหรือว่าไปจอดสถานที่ราชการหรือยามบอกว่าหนวกหูเหลือเกินวันนี้พี่ช่วยล็อกแบบเงียบหน่อยวิธีการครับเมื่อกี้กดแล้วมันดังปี๊บใช่ไหมเรากดซ้ำที่รีโมทครับกดปุ่มล็อก สังเกตไหม ดังปริ๊ดหนึ่งที่รีโมทแต่ที่ตัวรถไม่มีเสียงร้องเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเรากดล็อกแล้วตัวรถร้องขึ้นมาเรากดซ้ำที่ล็อกอีกทีนึงนะครับมันจะกลายเป็นเงียบ เพราะฉะนั้นการเข้าโหมดนะครับสอนง่ายๆอย่างนี้ก็คือถ้าเรากดแล้วมันเป็นอะไร สมมุติผมกด ล็อก แล้วมันเงียบอยู่แต่ถ้าเราไปจอดในที่เปลี่ยวอยากได้มีเสียงเราก็แค่กดปุ่มล็อกซ้ำลงไป เห็นไหมจากเงียบนะครับมันก็จะกลายเป็นมีเสียงตอนนี้ล็อกมีเสียงอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับมี
อยากได้เงียบ กดซ้ำไปครับ แค่นั้นเองการกดซ้ำที่ปุ่มล็อกจะเป็นการสลับโหมดเพราะฉะนั้นเรากดล็อกแล้วมันมีอะไรอยู่ มีเสียงอยู่ถ้ากดล็อกอีกทีนึง มันก็จะเงียบแล้วถ้าไม่กดมันเงียบอยู่กดอีกทีนึงก็จะ
มีสิ
มีเสียงดังขึ้นมาแค่นี้เอง
อ่า
การเข้าโหมดล็อกมีเสียงกับล็อกเงียบทำแค่นี้นะกดซ้ำเพื่อสลับโหมดไปทีนี้เดี๋ยวลองดูหน่อยนะเมื่อกี้เรา test แบบล็อกมีเสียงไปแล้วเนาะลองล็อกแบบเงียบดูบ้าง ล็อกแบบเงียบ โดนตัวรถไม่ร้องปี๊บ แล้วมาดูที่หน้าจอกันหน่อยนะ ขอความคมชัดนิดนึงมาไหมมาแล้วสังเกตดูนะตัว ลำโพงจะมีขีดค่าด้วยเนี่ย
ครับ
ให้คนนี้ดูเนาะ
อ๋อโอเคนะ
มีขีดค่าแบบโอเคทีนี้เราล็อกเงียบอยู่โดนรถ นี่เห็นไหมโดนรถรถไม่ร้องนะเฮ้ยแล้วเสียงอะไรร้อง
รีโมท
เสียงรีโมทใช่ไหมนี่เสียงรีโมทร้องนะเสียงดังนะ
ใช่
เสียงดังสีเขียวอย่างที่บอกครับไม่ต้องกดอะไรที่รีโมทเลยนะแป๊บเดียวมันก็หยุด ลักษณะนี้คือ โดนแล้วก็ แยกทางชนปุ๊บหนีเลยดีกว่าบางทีถ้ามีเสียงร้องด้วยอย่างที่บอกมันก็ร้องแป๊บเดียวนี่คือล็อกแบบเงียบนะครับอ่ะโดนใหม่สิ อยู่คอนโดใช่ไหม
ใช่ครับ
คุณเนทอยู่คอนโดอ่ะ ล็อกแบบเงียบไว้อย่างแจ้งเตือนที่รีโมทได้จอดไกลๆไม่ได้ยินเสียงรถเฮ้ยมาเตือนที่รีโมทมีเสียงร้องแบบนี้แต่ถ้าเกิดมีการเข็น โดนแล้วเตือนแล้วมีการเข็นมีการขยับพี่คนนี้มาขยับรถเราเอารถเข้าออกเสียงมันเปลี่ยนนะ เสียงมันตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้นใช่ไหมและหน้าจอเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับเป็นสีเหลืองแบบนี้
ใช่
ให้ออกมาดูนิดนึงแล้วกันดูหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นใช่คนกำลังเข็นรถเราไปหรือเปล่าถ้ามันเข็นรถเราไปเป็นโจรจริงๆนะครับมันหักคอรถเราหรือว่าจะเข็นรถเราไปนะครับ ให้หยุดมันก่อน หยุดด้วยการกดล็อกถ้าเป็นโจรนะแล้วรีบกดมาทางที่เป็นรูปนี้ รูปอะไรรูปกระดิ่ง กำลังเข็นอยู่แล้วกดร้องเลย ได้แบบนี้นะทำแบบนี้ นะแต่ถ้าเผื่อเป็น พี่ข้างห้องหรือ เพื่อนร่วมคอนโดของเราใช่ไหม ถ้าเป็นเพื่อนร่วมคอนโด เตือนมาอ๋อพี่คนนี้เข็นรถเราอีกแล้วเราจอดขวางเขาเราก็แค่กดปุ่ม ล็อกให้มันหยุด ไฟมันก็หยุดถ้ามีเสียงด้วยเสียงก็หยุดแต่ที่สำคัญนะครับไฟกระพริบตรงนี้จะไม่หยุดนะเวลารถร้องหรือมีการขยับเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับให้กดแต่ปุ่มล็อกเอาไว้ อย่าคลายล็อกใช้ให้ชินนะใช้ให้คุ้นเคยอย่าไปกดคลายล็อกถึงแม้ว่า จริงๆแล้ว ผมจะลองสลับมาที่มีเสียงนะ ถึงแม้ว่า มันจะมีฟังก์ชันนี้ สมมุติว่าโดนรถแล้วรถร้องใช่ไหมล็อกไปมีเสียง พี่คนนี้มาขยับรถ แฟนบอกว่าลืม ใช้ไม่เป็นคนที่ใช้รีโมทไม่เป็นส่วนมากจะหยุดสัญญาณการขโมยโดยการกด คลายล็อกถูกไหม คนส่วนมากมักจะหยุดเสียงสัญญาณการขโมยที่ร้องอยู่ นะครับโดยการกดคลายล็อกซึ่งการกดคลายล็อกเนี่ยถ้าเผื่อเป็นรุ่น ตัว one way remote รุ่นก่อนหน้านี้เป็นรุ่นธรรมดาไม่มีจอเนี่ย การกดคลายล็อกเท่ากับหยุดสัญญาณการขโมยนะครับแต่เมื่อกี้เห็นอะไรไหมเรากดคลายล็อกเนี่ย เฮ้ยไฟยังมีกระพริบอยู่เลย ยังหลอกโจรได้นะโจรมาที่หลังเนี่ย อันนี้หยุดไปแล้วใช่ไหม ยังเตือนอยู่แต่ที่สำคัญเมื่อกี้เสียงปี๊บนะครับหลังจากที่กดคลายล็อกไปแล้วนะครับโดยที่ไม่ได้มาที่รถ แล้วก็เลยนะครับมันเพราะว่ามันให้เวลาอยู่ประมาณ20 วิ ถ้ายังไม่ได้มาที่รถหรือเป็นการกดคลายล็อกแบบไม่ได้ตั้งใจเนี่ย เขาจะมีการล็อกให้อัตโนมัติแบบนี้ เขาเรียกว่าเป็นระบบ auto lock นั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับถ้าเผื่อเผลอไปกดคลายล็อกขึ้นมาแล้วไม่ได้มาที่รถไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงเดี๋ยวรถมันล็อกให้อัตโนมัตินะตรงนี้ผมลองล็อกแบบเงียบดูบ้าง เงียบนะโดนรถใช่ไหม ให้ดูตรงนี้เพราะว่า1โดนล็อกเงียบเนี่ยเราโดนรถไม่ร้องเตือนที่รีโมทเอาแล้วถ้าเผื่อโดนโจรคนร้ายแทงเบ้าเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะล็อกมีเสียงหรือล็อกเงียบ แทงเบ้าปุ๊บแหกปากเลยที่สำคัญคือตัดระบบไฟฟ้า 100% สตาร์ทไม่ได้ แต่อันนี้ หน้าจอเป็นสีแดงอย่างนี้ ไม่ต้องกดอะไรแล้วนะมาที่รถได้เลยถึงรถแล้วค่อยกด ถึงรถเมื่อไหร่ค่อยกดคลายล็อกเป็นสีแดงแสดงว่า โดนแทงเบ้าโดนขโมย นะโดนขโมยให้มาที่รถนะครับถึงรถแล้วค่อยกดคลายล็อกไม่ใช่ว่าสีแดงแล้วมัวแต่ไปกดล็อกอยู่ไม่ต้องแล้วนะ ไม่ต้องไปกดอะไรแล้วสีแดงโอ้ยรถกูโดนแล้วเว้ยวิ่งมาที่รถทันทีถึงรถแล้วกดคลายล็อกโจรนะมันสตาร์ทไม่ติดมันก็หนีนะแต่จริงๆเป็นเรื่องจริงนะครับเป็นแบบนี้นะครับโจรรู้อยู่แล้วนะครับบิดออนไปยังไงก็เอารถไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นที่พูดอย่างนี้เพราะว่าหนึ่งบางคนบอกซื้อไปเองแล้วจำเป็นต้องเจาะไหมไฟตรงนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าหนึ่งมันจำเป็นสำหรับเราด้วยเราจะรู้ว่ารถยังล็อกอยู่ไหมนะครับสองนะครับคนร้ายนะครับที่เดินมานะครับหรือมันจะวิ่งมาผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอเคมันมาปุ๊บมันเป้าหมายมันคืออะไรพูดอะไรไปแล้วไม่ฮาเลยเนาะ <laughs> แล้วก็มันก็ตรงมาที่เบ้ากุญแจใช่ไหมตรงมาที่เบ้ากุญแจใช่ไหม ทีนี้มันเห็นไฟแวบๆส่วนใหญ่มันก็หยุดแล้วถูกไหมครับเมื่อกี้ผมโดนไปทีหนึ่งก็เลยสั่นเตือนนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ ควรที่จะต้องเจาะเอาไว้คนบอกว่าเจาะยังไงเดี๋ยวมีวิธีสตาร์ทด้วยรีโมทได้วิธีการสตาร์ทกด1ให้มีไฟเลี้ยวขึ้นแล้วกด2ตาม เราสามารถสั่งสตาร์ทด้วยรีโมทได้นะครับมีรูปควันขึ้นแล้วเห็นไหม ขี่ได้เลยยาวๆนะรถไม่ดับถึงที่หมายอยากจะดับเครื่องต้องใช้รีโมทเป็นตัวดับเท่านั้นนะครับกดคลายล็อกครับ กดคลายล็อกมันจะเป็นการดับเครื่องสตาร์ทรีโมทใช้ สายฟ้า ดับใช้คลายล็อกนี้แบบรถเพิ่งออกมาคือวันนี้วันแรกเลยใช่ไหม
ใช่
ออกมาที่ระเบียงมองเห็นตัวรถไหม น่าจะพอเห็นบ้างหรือ
พอเห็นบ้าง
พอเห็นบ้างนะครับมองมาดูหน่อยเห็นใครไม่รู้มาด้อมๆมองเพราะรถทำไม โอ้รถยังไม่มีป้ายเลยคุณนะเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับออกมาดูมันหน่อยสิเห็นคนไม่ชอบมาพากลทำไมกดกระดิ่งครับ โอ้โหวิ่งกระจาย ไปแล้วกด ซ้ำเพื่อให้มันหยุด นะครับรีโมทก็ทำงานปกติกล่องขโมยก็ทำงานปกติตัวที่ไม่มีหน้าจอนั้นทำงานแบบเดียวกันเลย ล็อกครับ ล็อกเป็นเงียบอยู่ใช่ไหมอยากได้มีเสียงกดซ้ำ เห็นไหมมีเสียงแล้ว ผมเมื่อกี้ล็อกมีเสียงอยู่ใช่ไหมผมกดซ้ำอีกทีมันจะกลายเป็น เงียบแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่มีจอหยิบขึ้นมาใช้ก็สังเกตเสียงสัญญาณตัวรถเป็นหลักนะครับ คลายล็อก แล้วก็สั่งสตาร์ทรีโมทได้เช่นเดียวกัน ดับเครื่องยนต์ใช้คลายล็อก เรียกหารถซิอยู่ตรงไหนจอดอยู่ตรงไหนกดกระดิ่ง กดกระดิ่งซ้ำโจรกรรมไปแล้วนะครับ test กันง่ายๆ แฟนขี่ผู้หญิงขี่หรือจะแม้แต่ผู้ชายก็ตามนะครับ เจอคนร้ายดักชิงรถไปไม่ต้องสู้นะไม่ต้องสู้กับมัน ให้มันไปปุ๊บนี่เอาใช้เป็นตัวนี้ใช้เป็นตัวนี้ ฟังก์ชันเดียวกันเลย เห็นคนร้ายกำลังขับขี่หนีไปแล้ว แต่ขออย่างเดียวขอให้รีโมทอยู่ในมือเรานะไม่ใช่ติดไปกับรถอย่างนี้ก็ ตัวใครตัวมันเด้อ วิธีการหยุดทำยังไงกดปุ่มล็อกค้างเอาไว้2วิแบบนี้ครับ1 2ตัวรถร้องแล้ว คนร้ายมันจะตกใจหันมาดูเฮ้ย หันมาเจอคุณเน็ตแต่คุณเน็ตบอกกูไม่อยู่แล้วกูวิ่งแล้ว วิ่งไปปุ๊บไอ้นี่ก็เฮ้ยมันยังไปได้กูไปก่อนเว้ย เร่งหนีเนาะเพราะยังไปได้ เร่งหนีเร่งหนี เร่งไปได้แป๊บเดียวเอาเร่งไม่ออกแล้วเฮ้ยเร่งไม่ไปแล้วเพราะว่าอะไรระบบมันตัด สตาร์ทได้ไหมสตาร์ทก็ไม่ติดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นการกันขโมยที่ดี โจรมันจะเข็นลากไปอย่างนี้ไหม ไม่เนาะโอเคเพราะฉะนั้นนะครับคนร้ายทิ้งรถไปแล้วเราหาพวกมากระทืบมันได้แล้ว เราตามมาที่รถครับ เราค่อยกดคลายล็อกนะ อย่าไปบวกนะไม่ต้องบวกอย่าสู้ชีวิตเดี๋ยวชีวิตสู้กลับ <laughs> ช่วงนี้โจร ถ้ามันขโมยรถเราได้มันอุปกรณ์มันพร้อมอยู่แล้วนะให้มันไปเถอะนะครับเราสั่งดับเครื่องยนต์จากระยะไกลเอาเนาะอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่ครบเครื่องครบครันครับ คลิปต่างๆมีสอนหมดนะครับตั้ง sensitive ได้5ระดับจากการกดที่รีโมทแข็งอ่อนได้หมดเลยนะครับเรื่องของการตั้งเวลาที่รีโมทนะครับมีการเปิดปิดเสียงเตือนการลืมล็อกรถได้ด้วย ซึ่งก็มีคลิปสอนอีกเช่นเดียวกันตรงนี้สามารถที่จะทักถามกันเข้ามาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ได้รับสินค้าแล้วแล้วก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับที่รับชมกันจนจบคลิปแล้วก็ต้องขอบคุณคุณเน็ตด้วยเนาะที่มั่นใจสัญญาณแต่ขโมยต้นรุดครับขอบคุณมากๆเลยวันนี้ไปกันก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ